เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 17 นะคะทุกคน John จุดจุดจุดนะคะ a hardware shop in a small village for 5 years before he moved to the city ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยทุกคนเขาบอกว่า John จุดจุดจุดนะคะมาถึงก็เว้นให้เรานะตอบเลยนะคะ John จุดจุดจุด a hardware shop in a small village นะคะขายอะไรเอ่ยทุกคน hardware พวกอุปกรณ์นะคะ เครื่องมืออะไรอย่างนี้นะ in a small village นะคะ ในหมู่บ้านเล็กๆ ใช่ไหมคะ for 5 years for 5 years before he moved to the city เวลานะคะ เราเจอแบบทดสอบเรื่อง tense เนี่ยนะทุกคน เรานะคะจะต้องโฟกัสนะที่อะไรมั่ง เรานะคะ เวลาเจอเรื่อง tense เนาะ เวลาเจอเรื่อง tense นะคะ จะต้องโฟกัสที่หนึ่งก็คือ tense นะคะ ของประโยคข้างเคียงนะ ประโยคอื่นๆนะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือสิ่งที่บอกเวลาเรานะคะ อ่ะ แอบขีดเส้นใต้แบบหยักๆไว้ให้แล้วนะทุกคน ข้อนี้นะคะ อย่างแรกที่เราต้องดูคือ tense ของสิ่งข้างเคียงถูกไหมคะ ประโยคข้างเคียงเนาะ นี่ไง มันมีประโยคแรกนะคะ แล้วก็มี before นะ คั่นเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มี moved ซึ่งเป็น tense เป็นอะไรคะ เป็น past tense ถูกไหมคะ เป็น past simple ถูกไหมคะ อ่ะ เน้นหลักๆเนี่ย รู้หลักๆแค่ว่ามันเป็น past ก็พอแล้ว แล้วมันก็ยังมี for 5 year นะคะ เป็นสิ่งที่แสดงหรือว่าบอกเวลาเราถูกต้องไหมคะ ว่าเขาทำมา 5 ปีแล้วใช่ไหมเอ่ย for 5 year นะคะทำมา 5 ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย tense นะคะ เรื่อง tense คู่มาอีกแล้วนะคะ ทุกคนยังไงเราก็หนีไม่พ้นนะคะ tense คู่มีอะไรมั่งเอ่ย present ใช่ไหมคะ present คู่ present present คู่ future ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ past คู่กับ past อ่ะ อันนี้ก็คือ2อย่างนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องไฮไลท์เลยนะ ว่าเวลาเจอเรื่อง tense เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือ tense ของประโยคอื่น แล้วก็สิ่งต่างๆที่บอกเวลาเรานะคะ แค่ before after นี่ก็ยังสำคัญเลยนะคะทุกคน มันก็คือก่อนหลังใช่ไหม มันก็จะบอกเรานะว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคืออะไรคะ คือ tense คู่นะคะ ว่า present มันคู่กับ present present คู่กับ future นะคะ past คู่กับ past เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า he moved ก็คือ move เติม d ถูกต้องไหมคะ move คืออะไรเอ่ยทุกคน move คือย้ายใช่ไหมคะ ย้ายเปลี่ยนสถานที่นะคะ ย้ายบ้าน ย้ายของ move จากตรงนี้ไปตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนสถานที่ที่เราอยู่นะคะ ได้หมดเลยนะ I move the chair from here to there อย่างเงี้ย ก็คือย้ายเก้าอี้จากตรงนี้ไปบนตรงนั้น หรือว่าเราจะ move ตัวเองก็ได้นะคะ I will move out of my condominium this weekend นะคะ ก็คือฉันจะออกใช่ไหมคะ ย้ายออกใช่ไหมคะ ก็คือ move เนี่ยย้ายอะไรก็ได้นะคะ ย้ายคนย้ายของได้หมดเลยนะคะ เนี่ยย้าย ก็คือเขาจะย้ายใช่ไหมคะ เขาจะย้ายเข้าใช่ไหมคะ move to นะคะ move to คือย้ายเข้านะ ถ้า move out ก็คือย้ายออกถูกต้องไหมคะ move to ก็เหมือนย้ายไปอะค่ะ ย้ายไปที่ไหนนะ ก่อนที่เขาจะย้ายเข้าเมืองนะคะ จอห์นเนี่ยเขาทำไม เขาจุดจุดจุด hardware shop นะคะ ใน small village for 5 years ถูกต้องไหมคะ อ่ะ past คู่กับ past เรียบร้อยตัด choice ได้หลาย choice เลยนะคะ choice ไหนเอ่ยที่ไม่ใช่ past บ้างคะทุกคน choice แรกถูกต้องไหมคะ ชัดเจนมากว่ามันเป็น present sim ถูกต้องไหมเอ่ย present simple นะคะ choice ไหนอีกคะทุกคน choice 2ก็ชัดเจนใช่ไหมคะ has choice 3ก็มี has เหมือนกันนะคะ ตัดได้ทั้งคู่เลยนะ choice 2เนี่ยเป็น has run ใช่ไหมคะ เป็น present perfect เนาะ present per นะคะ run เนี่ยทำไมหน้าตามันเหมือน run เนี่ยมันเป็น run ran run ใช่ไหมเอ่ย verb ช่อง1 verb ช่อง2 verb ช่อง3 ในที่เนี้ยมันคือ has บวก verb ช่อง3ถูกไหมคะ อ่ะ อันที่สามนี่คืออะไรคะ present ถูกต้องไหมเอ่ย present perfect continuous นะคะ ก็คือ has นะคะ ตรงนี้ has have ได้หมดเลยนะทุกคน แล้วแต่ว่าประธานเป็นอะไรนะ has have บวก been ใช่ไหมคะ บวก verb ing ก็คืออะไรคะ has been running ก็คือวิ่งมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ที่จริง choice 2กับ choice 3เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ has run ก็คือวิ่ง วิ่งตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ ส่วน has been running เนี่ยก็คือ อ่ะ มัน run แปลว่าวิ่งได้ใช่ไหมคะ แปลว่าดำเนินกิจการก็ได้นะคะ เช่น run a แบบ run a business นะคะ ก็คือดำเนินธุรกิจถูกต้องไหมคะ ได้สองอย่างเลยนะคะ ใช้กับการวิ่งหรือว่าใช้กับการดำเนินธุรกิจดำเนินแบบการขายร้านค้าอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะทุกคน has been running ในที่นี้ก็คือทำธุรกิจนี้ใช่ไหมคะทำเปิดร้านค้าเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้น แล้วเขาก็เน้นย้ำนะคะว่ามันแบบทำมาเรื่อยๆเลยจนถึงตอนนี้นะคะ มัน2กับ3เนี่ยต่างกันแค่ว่าแบบบอกแค่ว่าทำตอนนั้นถึงตอนนี้กับการย้ำมากกว่านะว่าแบบทำตั้งแต่ตอนนั้นเรื่อยๆถึงตอนนี้นะคะ ต่างกันแค่นี้เองเนาะอ่ะแต่ว่าเราตัดไปแล้วนะคะ choice 1 2 3 choice 4กับ choice 5เนี่ยมันเป็นอะไรเอ่ยทุกคน มันเป็น past ถูกต้องไหมคะ had กับ would have เนี่ย would มันก็เป็น past ของ will ถูกต้องไหมคะ เป็น past ของ will ถูกต้องไหมเอ่ย had ก็เป็น past ของ have กับ has ใช่ไหมเอ่ย พอมันเป็น past แล้วมันก็เหลือตัวเดียวนะคะ ก็คือใช้ had ไปเลยนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยทุกคน ตอบอะไรดีคะ ตอบ choice 4หรือ choice 5ดีคะ ตอนนี้ถ้าเราตัด choice ได้เนี่ยคำตอบโอกาสถูก 50-50 เลยนะ ไม่4ก็5แล้วถูกต้องไหมคะ ตอบ choice 4ค่ะ เก่งมากทุกคนมีใครตอบ choice นี้บ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ choice 4นะ had been running นะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเขาบอกว่าอ่ะก่อนที่นะคะ before he moved to the city ก่อนที่เขาจะย้ายเข้าไปในเมืองเนี่ย เขาเคยใช่ไหมคะ เขาเคยเปิดร้านฮาร์ดแวร์เนี่ย เป็นจำนวน 5 ปีเลยถูกต้องไหมคะ อันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะทุกคน for 5 years เนี่ย การบอกช่วงเวลานะคะ การบอกช่วงเวลาเนี่ย กี่ปีกี่ปีเนี่ย for 5 year เนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันจะใช้อะไรคะ ใช้คู่กับ present นะคะ หรือ past perfect นะ ก็คือทำมาเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ เนี่ยสมมุติจอห์นใช่ไหมคะ เริ่มเปิดร้านฮาร์ดแวร์ตอนนี้นะคะ แล้วเขาก็เปิดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เป็นเวลากี่ปีคะ 5 year ถูกต้องไหมคะ 5 ปีใช่ไหม เสร็จปุ๊บ พอถึงจุดนี้ปุ๊บ เขาก็ทำไมคะ หยุดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ move ไปอีกเมืองหนึ่งถูกต้องไหมเอ่ย เนี่ยก็คือ timeline นะคะทุกคน แค่นี้เลยนะคะ had been running นะคะ ก็คือทำตั้งแต่อดีตถูกต้องไหมคะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็หยุดในอดีตเนาะ ถ้าเป็น has been running เนี่ยก็คือทำ ถ้า has been running นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือ had ถูกป่ะ อันนี้คือ has ก็คือทำตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แม้ว่าเขาจะ move อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยไม่ใช่นะ ข้อนี้เขาต้องเป็น had ถูกไหม เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำ before ใช่ไหมคะ before ก่อนที่เขาจะ move เนี่ย ก่อนที่เขาจะ move เนี่ยเขาทำมาก่อนนะ แล้วเขาก็หยุดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ move เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ อย่าลืมนะคะสำคัญมากนะ เรื่อง tense เนี่ย ต้องดู tense ของประโยครอบข้างนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็น passage ยาวๆเนี่ยทุกคนเราอาจจะงงใช่ไหม อาจจะงงเรื่อง tense นะคะ ดูดีๆนะ ถ้ารอบข้างเนี่ยเป็น present เนี่ยส่วนมากก็จะต้องเป็น present เสมอนะคะ ถ้าเป็น past ก็เป็น past เสมอนะ ขึ้นอยู่กับว่าเล่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ส่วนมากมันก็จะมาด้วยกันนะทุกคน มันจะแบบไม่เปลี่ยนสลับไปสลับมานะคะ แล้วก็เรื่อง tense คู่ก็สำคัญมากนะ ทุกคนเจอบ่อยๆ เจอบ่อยแน่ๆเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ 17 นะคำตอบคือ choice 4 นะคะ had been running ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่